อะไรกันเป็นอะไรกันอู้ตื่นเต้นกันใหญ่เพื่อได้ยินรถใหญ่มาสวัสดีค่ะ
น่า
อยู่กับช่องปูแม่น้องหมิวนะคะ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องย่า
นั่น
อ่
ชีกกอก
อีหยังอ่ะ
า
อีหยังอีหยัง
อันนี้เขาบอกว่า
นั่น
มันใส่อะทั้งเบิดหก
นั่นดูแต่ละ
ไหน
บอลครับ
คน
อยู่ดู
ตัวนี้มันใส่
นี่ก็มีอะไรมีเซอร์ไพรส์
อะไร
ดู YouTube แต่ละคน
บินน้อยเป็นน้อยมีเซอร์ไพรส์
โอ้
มาดูกันว่าเซอร์ไพรส์คืออะไร
เร็วเร็ว เร็วไทยพี่น้อยเร็วทุกคน
เซอร์ไพรส์บินน้อยมาแม่
แลนละบัดนี้ ป้าแลนละ
ใช่ก็อยากให้เอามาเลย สาร
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
จ้าอย่างเท ธงชาติพร้อม
ไปดูนี่จะไปซื้อเก่งเลย โอ้นั่งสองคน
โอ้มีธงด้วย
โอ้ธงชาติไทยเจริญ
คิดยังไงนี่คิดยังไงเนี่ยนะ
โอ้โห โอ้ย
คิดยังไงนี่ใครจะซื้อ
ถอยรถคันใหม่พี่น้อง เอาโชว์หน่อยสิโชว์หน่อยสิ
ไปเห็นสั่งเมื่อเช้านี่แบบ
โชว์หน่อยสิลูก
โอ้
จะเป็นคนส่งน้ำปั่นเหรอ
ย ไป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 
อ่ะเดี๋ยวป้าแอนนั่งด้วยได้ไหมเนี่ย ทะลุบอก หักเลยบอก
ไม่ได้บอก
พังเลย
คือเท่แถวะ
มันน่ารักเนาะ
เออ
เขารู้จักออกแบบจังเลยอ่ะ
อ่ะลองปั่นดิอยากรู้ว่าปั่นไหวไหม
อะไรลูกอาปัน
ปั่นลองปั่นดิลูกปั่นดิ
สวยจังเลยอ่ะ
ปั่นเร็วปั่นปั่น
ปั่นดิ
มาทางนี้ มาทางปะปูนี่
โอ้ยไม่ไปแล้วมันติด
โชว์โชว์โชว์ บอกลุงลุง ลุงของใหม่มา
กินเลยแม่ไหม
เอาขึ้นไปเอาขึ้นไป
โอ้โอ้ โอ้โอ้
เอาขึ้นไปขึ้นไปก่อนอย่าเพิ่ง
อืม
ลงก่อน ใครอยากได้แบบนี้นะ
เอ้ย
เมื่อไรกินอยากพิซซ่าเถอะ
อย่าที่ยก
มันมือหนึ่งหรือมือสองเนี่ย
ไหวไหม
มือเดียว
อะ
เอาปั่นปั่นเลยตรงนี้ปั่นเลย
มือเดียว
มือเดียวเหรอ
ไปพูนไปล้านพุ่นละวะ
มือเดียวเปล่า เอา
ก็หาเนี่ยเจ็บตัว
ไป ไป
ของน้องหัวเลยด้วย
ไปไปไป
นี่นะบ่
โอ้โห
เอาไม่มองหน้าแล้ว
เฮ้ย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 
อันนี้เอามัน
อ้าว
เอา
โอ้ยโซฟาหมดจากโลกคนน่ะ
ได้มาจากไหนเนี่ย
ก็จะ
ขอนั่งด้วยได้ไหม
เฮ็ดเงียอยู่ข้างทางมันเก็บเอาพูน
ชน
อ้าว
เฮ้ย เดี๋ยวเก็บไปนี่ก่อน
ขอนั่งด้วยได้ไหม
สาวออกก่อน
เดี๋ยวเก็บไปนี่ก่อนเก็บไปนี่ก่อน
เกะกะอยู่วะ
เก็บไปนี่ก่อน
เจ้าสาวออกบอก
เอา พูนมองกว้างๆนะ
ขวัญใจสวนะคะ
นู่น นู่นไปตรงนู้นไปลานนู่น
นางเอก แห่งทุ่งนา
ไปปั่นที่ลานไหมลูกไป
เมื่อได้สิ่งใหม่มา
ปั่นที่ลานไหม
เกะกะอยู่ว่าโซฟาเนี่ยโอ้ย
เอาไปมานี่
เอาจะพัดลมอีกไปตรงไหนอีก
พัดลมเกกะอย่าแท้มานี่ต้ม
ตึม
ไปล้านผู้หนา
เออไปที่ลานเลย
อ้าวเหยียบฮอดพัดลมมานี่เหยียบทับพระแบงมานี่
เหยียบจักมือ
ไปลูก
ยางมันขึ้นหล่นไปแล้ว
มินไปนู่นไป
มันยังว่า
โอ้ยโอ้ย
มินไปนู่นไปที่ร้าน ลานกว้างเลยลานกว้างเลยลูกไป
ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
อยู่ด้วยกันมันไม่
อยู่ด้วยกันนี่แหละ
เขาเจ้าเฮ็ดเฮียข้างห้างเก็บมาเมื่อกี้ใช่ไหม
ไปย่างมานี่ ไปปั้น
ไปได้ไหม
ปั้นไป
เออไหนมันนี่
เอาเขาจะ
อ้าวใครใส่นะลูก
ไปไป
ที่บ้านมะนาวเขียนรถ
ไปที่ร้านพุ่น เออนั่นแหละ นี่แหละสนามใหญ่เลย อย่าที่นั่งเลย
ให้แม่ขึ้นด้วย
ผู้ใดจะปั้นบ้านนี่
ว่าใครจะปั่น
นั่งไม่ได้
เอายางแตก เด็ก
แต่อีไปไม่ได้เลย
ซื้อมาเพื่อขี่คนเดียว
รถ
ปั่นละแม่ เออ
ปั่นเลยลูกปั่นเลยปั่นเลยจักรยานเลยปั่นจักรยานเลย
มาทางนี้
ใช่มอไซค์นะ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
มา
ไปลูก
แม่มึงยังกินจะของแม่มึงข้างกันยัง
แม่เบิ่งทางแม่
กำลังใจเพียบกำลังใจ
มันเป็นรอบ
ปั่นให้มันรอบนะลูก
เป็นวงกลมตอนนี้
ดูทางเลยเด้อ
โอ้ยคอยละวินหัวดิ คอยวินละเดี๋ยวนี้ฮะ
FC ขออภัยคุณผู้ชมดูคลิปนี้เราวิน
8 นาทีมันจะบอกเรา
ไปเขามาวันนี้ลูกเขา อย่ามาเถิง
เข้าห่มเข้าห่ม
เอาตามไปมันนี่
โอ้ตรงนั้นร่มตรงนั้นร่มนู่น
เอาขึ้นไปลูกไปจอดไว้นี่
ขายต่อทีนี้ขี่เบื่อแล้ว
ขายไหมขายให้
ขายเท่าไหร่เนี่ย
ไม่
ไม่ขายเอาไป
ม่นไปเถอะทั้ง
อยากได้
อ้าวลุงเสืออยากได้ป่ะมิน เอาเปลี่ยนกับรถเก๋งลุงเสือเลย
อ๋อมันเป็นของเด็ก
เปลี่ยนกับลุงเสือเลย
ของเด็กของเด็ก
เอายาชิไปนั่งไป
อ่า
มันนั่งไม่ได้นั่งแล้วมันไม่ไปเลยเนี่ยล้อมันก็เหี้ยนแล้ว
ไม่ตอนนี้เราหลบร่มแล้วนั่งได้
นั่งได้สามคนเลยเหรอ
อุ้ย
ไปตลาด
ไม่ได้
อันนี้เหมือนเขาเอารถเก่ามาทำไหมย่าเนาะ
มันของเด็ก
ใช่ไหม
เขาเอาเหล็กมาดัดใส่
เออ อ่า
รถเด็กนี่แหละ
รถเด็ก
เพราะว่า
จะให้ใครซ้อน จะให้ใคร
เอามา
แต่ว่านั่ง
ปั่น
จากไหนลูกเนี่ยเอามาจากไหน
ได้สองคนนะถ้าเด็กตัวเล็ก
อืม
มิน
รุ่นเดียวกันอ่ะเนาะ
มินมาจากไหน
ความจริงมันน่าจะอยู่ตรงท้ายเนาะ มันอยู่ตรงข้างนะมัน
ที่ไหน อ๋อเนอะไปที่ร้านส่งของแล้วใครซื้อให้เนี่ยใครซื้อให้ แม่อ๋อแม่ซื้อให้
กี่บาทลูกกี่บาท
อ๋อ
กี่บาทรู้ไหมจะซื้อมากี่บาท
ซื้อมากี่บาทเนี่ย
เปิดไม่ได้ล็อกกุญแจไว้
เขาล็อกแล้วเขาล็อกแล้ว
ล็อกกุญแจแล้วลูกเปิดประตูไม่ได้
กี่บาท
โอ้
สงสัย20 บาทแน่เลยเนี่ย
ติน ของชาตินี่เขาแถมให้เลยใช่ไหมเนี่ย ธงชาติก็ต้องร้องเพลงชาติไทยเลยลูก
อ่ะลุงเสือซื้อต่อแล้ว
อ๋อเหลือซื้อต่อ20 บาท
ไม่ได้เหรอ
ลุงเสือซื้อต่อ 100
เนี่ย
นี่20 บาทนี่
อ้าว 20 บาท
ไม่ได้เหรอ 20อ่ะ
20 บาทลุงเสือจะซื้อ20 บาทเนี่ยขายไหมลูก
ไม่ได้อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้
มันเท่าไหร่นะลูก มันของเด็กอ๋อของเด็ก
แต่ว่ามันจะขี่ยากถ้ามันมาอยู่ตรงนี้มันจะขี่ง่ายกว่า
อ๋อนั่งได้5 คนเหรอลูก
อืมนั่งได้เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วรถคันนี้เนาะ
ป้า เยอะเลย
ฮะ
เอาถุงทองกับนำโชคมานั่งด้วยนะ
อ๋อได้ด้วยเหรอแมวนั่งได้
ได้ได้เอามานั่ง้ได้
ได ถุงทองกับนำโชคมา
โอ้ยเสียดายไม่มีตะแกรงด้านหน้าเนาะ
ให้มินน้อยพา
ไม่งั้น จำปาก็นั่งได้ด้วย
นั่งเที่ยว
อืม
อาจจะปลามานั่งด้วยป่ะลูก
อืมโอเค
เออ
นะคลิปนี้ก็
อืม
ชมกันนะครับของจักรยาน
เอาเอา
เอาปีนไป
ใหม่นะของมินน้อยนะฮะ
คนขับคนขับ
ปีนไปขวัญใจสว
สามล้อ
เดี๋ยว
ได้สามล้อใหม่
ของใหม่ของมินน้อยวันนี้
เปิดย้อนหลังแล้วก็ติดตามด้วยนะครับ
เอา
พอแล้วพอแล้ว
ของใหม่ ปั่นไปโรงเรียนบ่ ปั่นไปโรงเรียนได้ไหม
ให้5 นาทีด้วยนะคะ
ไม่ได้เหรอ เขาจะว่าบ่เอากลับกลับกลับ
เอาเข้าบ้านไง
กลับกล้อง <laughs>
ทีนี้สวัสดี
ไม่ได้เหรอ
กลับรถกลับรถกลับรถ
ค่ะ
ไปไหม
กลับรถกลับรถกลับรถ
ก็ถอยก่อนไง เออนั่นแหละไปขึ้นเลยทีนี้คนขับน่ะ
ไปแล้วบานนี้ไปแล้ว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 โอ้
อืม
สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดี